มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนแห่คืนตั๋วเพียบนะคะ เสียใจไม่ได้กลับบ้านค่ะ จากกรณีที่กระทรวงคมนาคม บขส. ได้ประกาศมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสาร ที่มีความประสงค์งดการเดินทางในระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 เมษายน 2564 ให้คืนตั๋วโดยสารบขส.ได้เต็มราคา ไม่หักค่าธรรมเนียม ทั้งนี้นะคะ ผู้โดยสารสามารถติดต่อขอคืนตั๋วหรือว่าเลื่อนการเดินทางได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขส.ก่อนเวลารถออกไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมง ส่วนผู้โดยสารใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเราชนะ และก็โครงการม.33 เรารักกัน ไม่สามารถขอคืนเงินค่าตั๋วได้นะคะ แต่สามารถแจ้งเลื่อนการเดินทางได้ ก่อนเวลารถออกไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ ล่าสุดนะคะ มีรายงานว่าที่สถานีหมอชิตมีประชาชนแห่มาคืนตั๋วที่จองเอาไว้ล่วงหน้า โดยข้อมูลล่าสุดณวันที่ 9 เมษายน 2564 มีผู้โดยสารนำตั๋วโดยสารมาขอคืนแล้วทั้งสิ้น 4,160 ใบ บางส่วนรับเสียใจไม่ได้เจอครอบครัวค่ะ แต่ดีกว่าไปเสี่ยงแพร่โควิด-19 ให้คนที่บ้าน อย่างไรก็ดีในการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสาร และประกาศเข้าพื้นที่ของแต่ละจังหวัดก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลบขส.เพิ่มเติม ได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วบขส.ทุกแห่งค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ